สวัสดีพวกเราชาว TECHADOPT ทุกคนนะครับ ทั้งคนที่ Subscriber ไม่ได้ Subscriber และก็ Membership TECHADOPT นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ โดยเฉพาะ Membership TECHADOPT นะครับ Membership คืออะไร Membership ก็คือคนที่เห็นสิ่งที่ผมทำเห็นสิ่งที่พี่รักทำว่ามันเกิดประโยชน์นะครับ นั่งทำแลบให้ดูนั่งนะครับ มาให้ความรู้ด้านตรงนี้ โอ้โหนะครับ อยากสนับสนุนทำยังไง ก็เป็นการสมัคร Membership นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากนี้ หัวข้อนี้ที่จะคุยกับพวกเรานะครับ มาเข้าเรื่องก่อนเนาะหัวข้อนี้ที่จะคุยกับพวกเราคงเป็นเรื่องของการมาอัปเดตเกี่ยวกับ TRUENAS ในปี 2025 ก่อน เพราะว่า TRUENAS เองเนี่ยมันก็เป็นฟรีนะครับ ฟรี NAS Storage ที่พวกเราสามารถดาวน์โหลดนะครับ ISO ไฟล์แล้วไป implement เองใช้ในองค์กรของเราได้นะครับ จริงๆ TRUENAS เองเนี่ยเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Enterprise Open Source ที่ไม่ใช่แค่มีตัวดาวน์โหลดให้เราไปติดตั้งนะครับ เราสามารถซื้อโซลูชันเขาได้นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เป็นฮาร์ดแวร์ Appliance เลยนะครับ แต่เผอิญว่าในไทยมันไม่มีขายนะครับ พวกเราในไทยไม่มีขายนะครับ ถ้ามีขายผมคงติดต่อเป็นตัวแทนขายเพิ่มอีกหนึ่งยี่ห้อแน่ๆ เพราะใช้งานได้ดีเหลือเกินนะครับ เพราะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ หลายคนในปีที่ผ่านมา 2024-2023 นะครับ พี่รักเองก็มีการใช้ TRUENAS ในงานของพี่รักเหมือนกัน ในการดีไซน์ระบบ storage ให้กับลูกค้าของพี่รัก เพราะเราเป็นคนออกแบบ solution เฮ้ยทำไมเลือกใช้ล่ะ ก็เพราะว่าในบางกรณีเราต้องการที่จะลด cost แต่เรามีต้นทุนในแง่ของความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการ TRUENAS เราเลยเอามันมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพไง นี่คือเหตุผล และมันช่วยให้ลด cost นะครับ ไม่ได้มีปัญหาเลย การใช้งานดีเยี่ยม แม้เป็นของฟรีนะครับ แม้เป็นของฟรี แต่แน่นอนคำว่าฟรีในที่นี้คือซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดมาฟรี แต่ในแง่ของ service ที่ทำไปนั้น มันก็มีคุณค่าในตัวของมันนะครับ คนที่ไม่เข้าใจ คนที่ทำแบบงูปลาก็มีนะครับ แต่ถ้าเราทำด้วยความเข้าใจ เราจะรู้จากการดีไซน์ว่าอุปกรณ์ server system ที่จะมารองรับงานที่เป็น NAS ตรงนี้จะต้องดีไซน์อะไรนะครับ เกรดที่พี่รักทำไม่ใช่เอาคอมพิวเตอร์ PC มาลงนะครับ แต่เอาเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่อาจจะเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มันมีอายุเยอะแล้ว มันไม่ได้run production หนักแล้วนะครับ แต่มันยังคงมีนะฮาร์ดแวร์ที่รันได้ 24คูณ7คูณ4แต่เพียงแค่เก่าแล้วเอามาทำนะเราก็จะจัดการเซิร์ฟเวอร์นั้นให้มันมีดีไซน์ที่ถูกต้องเหมาะสม แล้วก็ implement TRUENAS เข้าไปนะคือส่วนหนึ่งที่พี่รักทำเราถึงต้อง adopt เทคโนโลยี เราถึงต้องเรียนรู้และเข้าใจ เข้าใจใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เราจะมาอัปเดตเพราะว่าผมเองเนี่ยแม้ติดตามข่าวสารมาเรื่อยๆ แต่เราไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ TRUENAS เลย TRUENAS มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นใครสนใจเกี่ยวกับ TRUENAS ต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาพี่อยากจะเชิญชวนพวกเราอย่างนี้ครับ ท่านไหนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ยังไม่ได้ subscribe ทั้งช่อง Tech Adopt นะครับ ลิ้นจะพันกัน นะครับฝากพวกเราด้วยครับ คนที่ดู TECHADOPT นี่เยอะนะครับ พี่รักดูระบบหลังบ้านนี่ 3-4 หมื่น นะครับ คน Subscribe ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 9,000 ซึ่งเราจะทำให้ ถึงหมื่นในเร็วๆนี้นะครับ ผมขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับสำหรับ 9,000 กว่า Subscriber นี้นะครับ ผมให้ความสำคัญมากๆนะครับ และที่สำคัญก็คือว่า นะครับหลายๆท่านเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ได้กด Subscribe และลืม ถ้ากด Subscribe ก็อาจจะเป็น personal life หรือ non นะครับ alert อันนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ยกเว้นห้ามกดปุ่มนี้นะ ยกเว้นนะครับ ก็คือกด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าเวลามีการอัปเดตอะไรมันก็จะเด้งใช่ไหมครับ พวกเราก็จะเห็นข่าวสารต่างๆ ถ้ามันไม่ตรงกับจริตเรายังไม่ได้ใช้งานก็อาจจะละเลยไป แต่ถ้าเฮ้ยความรู้นี้น่าสนใจก็สามารถ ฟังและได้ความรู้เลยนะครับ อีกอันนึงนะครับ ปัจจุบันที่เมื่อกี้เกริ่นไว้แล้วก็คือเรื่องของการสนับสนุนช่อง TECHADOPT คือสิ่งที่ผมทำเองเนี่ยก็ไม่มีใครบังคับผมนะ ผมทำด้วยความเต็มใจนะครับ แต่มีหลายท่านที่พี่รักก็ต้องบอกว่ามีหลายคนมากที่เห็นสิ่งที่พี่ทำว่ามันมีคุณค่านะครับ ก็มีการอยากสนับสนุนช่องนะครับ มีหลายคนบอกว่าพี่รักครับเอา QR code ขึ้นเลยครับพี่เดี๋ยวโอนมันเข้าบัญชีครับ5บาท10บาทพี่ไม่ว่าใช่ไหมครับ มีพี่ก็ไม่ว่าครับพี่ขอบคุณเลยนะครับ แล้วก็ ชอบอยู่แล้วนะครับ ที่พวกเราสนับสนุนน้ำใจมันประเมินค่าไม่ได้นะครับสนับสนุนมา5บาท10บาทมันก็ย่อมดีอยู่แล้วนะครับ ผมก็ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ มีสลึงพึงประจบให้ครบบาทใช่ไหมครับ เราขอบคุณเงินของเราไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยการสนับสนุนช่อง TECHADOPT ก็มีแบบนี้ครับ กดที่ปุ่มจอย นะครับพอกดที่ปุ่มจอยเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเดี๋ยวขอย่อจอนิดนึง พอกดที่ปุ่มจอยเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับจะเห็นนะครับว่าก็จะมี คลิปโปรยแหละที่พี่รักทำไว้นะครับ การสนับสนุน TECHADOPT ทำได้ผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์นะพวกเราผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ บนโน้ตบุ๊ก ก็คือคอมพิวเตอร์ บน PC ก็คือคอมพิวเตอร์ บน แท็บเล็ตผมไม่ได้ใช้แท็บเล็ตแต่มันไม่ขึ้น เหมือนมือถือมันก็ไม่ขึ้นนะ ไม่รู้ว่า YouTube น่าจะปรับปรุงฟีเจอร์ตรงนี้เพิ่มหน่อยนะครับ ให้สามารถจอย Membership เนี่ยได้ในมือถือด้วยแท็บเล็ตด้วยจะขอบคุณมาก ฝากไปถึง YouTube นะครับ ก็คือเริ่มต้นที่แฟนพันธุ์แท้เดือนละ 50 บาทนะครับ สาวก TECHADOPT 150 บาทนะครับ แล้วก็ VVIP 750 บาท ในบรรดา Membership ของ TECHADOPT มีทั้ง 3 แบบนะครับณปัจจุบัน แต่แบบที่เยอะที่สุดก็คือสาวก TECHADOPT เยอะที่สุดนะครับ เยอะที่สุดนะครับ สำหรับสิ่งที่ Membership จะได้ในตอนนี้นะครับ พี่ยังไม่ได้แยกว่า เลเวลนี้เลเวลนี้นะครับ แฟนพันธุ์แท้เห็นคลิปแบบนี้ สาวกเห็นแบบนี้ VVIP เห็นแบบนี้นะครับ แต่ขอให้พวกเราเข้าใจว่าในอนาคตจะมีแน่นอน ในคลิปที่เป็นสาวกขึ้นไป ในคลิป VVIP ขึ้นไป จะมีความต่าง นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยพี่จะทำคลิปสอนนะครับ ในเนื้อหาที่มันเป็นเหมือนบทเรียนเลยนะครับ ไว้ให้เห็นตั้งแต่แฟนพันธุ์แท้ขึ้นมา จนกระทั่งถึง VVIP ก็เห็นนะครับ เป็นคอร์สสอนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันมีมูลค่านะครับ ดังนั้นการให้ฟรีบางคนเขาไม่ได้เห็นคุณค่าเขาไม่ได้ตระหนักแต่หลายคนเขาเห็นคุณค่า เขามองว่าแบบนี้เขาไม่อยากดูฟรีนะครับ ดังนั้นคนที่เขาจริงจังเขาก็อยากได้ความรู้อย่างเต็มที่ พี่ก็ให้เต็มที่นะครับ ฝากด้วยครับ Membership นะครับ โอเค เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยแล้วกันนะครับ ถ้าพวกเรานะครับ เข้าสู่เนื้อหา เอ้ยไม่ใช่สิ ถ้าพวกเรานะครับยังอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ลองเปิดเว็บไซต์ truenas.com มานะครับ เดิมทีเนี่ยหน้าจอ truenas.com เนี่ยมันจะมีตรงนี้เลย แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี TRUENAS นะมันจะมี TRUENAS นะครับ TRUENAS Scale เอ้ยโทษที มันจะมี TRUENAS Core ใช่ไหมเมื่อนานมาแล้ว TRUENAS Core TRUENAS Scale TRUENAS Core TRUENAS Enterprise TRUENAS Scale จะมีอยู่ 3 Product ของเขาที่เป็นซอฟต์แวร์นะครับ ผมจะเน้นตรงนี้ยังจะไม่เน้น Product เขานะครับ 3 ส่วนนี้เป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถดาวน์โหลดลงมาติดตั้งได้ เห็นที่ดาวน์โหลดได้ก็คือ TRUENAS Core ซึ่งเป็นตัวฟรี อีกอันหนึ่งก็คือ TRUENAS Scale ที่ดาวน์โหลดลงมาติดตั้งได้เหมือนกันนะครับ ความต่างก็คือจริงๆ ข้างในมันมีไส้ที่แตกต่างกันก็คือ Operating System ที่มันรองรับระหว่าง TRUENAS ที่เป็น TRUENAS Core กับ TRUENAS Scale นะครับ ส่วน TRUENAS Enterprise มันต้องซื้อต้อง subscribe ตอนนั้นไม่มีให้ดาวน์โหลดนะครับพอพี่เข้ามาตอนนี้มันแตกต่างนะครับ มันแตกต่างที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้แต่มันเป็นการแตกต่างในทางที่ดีขึ้นนะ เพราะว่า TRUENAS เองเขาได้รับความนิยมมากขึ้น ก็คือ user คนใช้งานต่างๆ องค์กรต่างๆ ทั่วโลกเนี่ย ก็คือซื้อระบบเขาเนี่ยไปใช้งานนี่ฮะก็มี Fox มี Disney มี Samsung มี Amazon มี Delta พี่รักก็ต้องบอกว่า TRUENAS เองไม่ได้กระจอก ค่อนข้างที่จะ Enterprise เผลอๆชนะNAS Operating System ของแบรนด์อื่นๆ ไปเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าต้องเข้าใจว่า storage มันเป็นอะไรที่สำคัญในยุคนี้ ข้อมูลมันมีขนาดใหญ่ขึ้น ก็นึกถึงว่าพวกเราใช้โทรศัพท์ โทรศัพท์ของพวกเราเนี่ยมันความละเอียดเท่าไหร่ล่ะ บางเครื่องนี้เป็นร้อยใช่ไหมครับ100เมกไม่ใช่12เมกนะครับ100เมก50เมกอะไรเงี้ย ความละเอียดมันขนาดนั้นไงนะครับ ดังนั้น Data ที่ถ่ายจากกล้องพวกนี้มันก็ผลิตข้อมูลขนาดใหญ่อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับรวมทั้งนะครับถ้าจะต้องไปถ่ายหนังนั่นโน่นนี่นะครับ มากกว่า 4K 8K กี่ K แล้วก็ไม่รู้ตอนนี้นะครับ ย่อมหมายความว่ามันจะต้องใช้ ทั้งประสิทธิภาพและความเร็ว ใช่ไหม capacity จะสำคัญ แต่เวลาข้อมูลมันใหญ่มันเยอะมันก็ต้องทั้งเขียนเร็วอ่านเร็วด้วยนะ แล้ว storage ที่จะมารองรับมันล่ะ เมื่อจะต้องดึงไปใช้ไป rendering ไปอะไรต่างๆล่ะ หรือข้อมูลจำนวนมหาศาลที่ถูกดึงจากระบบต่างๆ เพื่อไปประมวลผลล่ะ มันก็ต้องดีนะครับ มี reliability จัดการทรัพยากรได้ดี แล้วก็สามารถที่จะมี low latency ในการ preview data ให้กับนะครับเซิร์ฟเวอร์ที่มันดึงระบบข้อมูลระบบไปถูกไหมครับ เนี่ยเป็นแบบนี้ ตอนนี้เนี่ยพอเราเข้ามาเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะเน้นอย่างนี้แล้วนะครับ ตอนนี้คือ product ก็จะเป็นนี่ฮะเป็น appliance box เลยไอ้ตรงนี้เนี่ยพี่รักไม่ได้แตะไม่ได้แตะเลย แตะไม่ถึง เพราะว่าในไทยจริงๆก็ไม่ได้สืบดีนะว่ามีในไทยมีขายหรือเปล่านะครับ แต่ถ้านำเข้ามานี่ก็คงเจอขั้นตอนยุ่งยากซับซ้อนเลยไม่ไปนะครับเลยไม่ไป แต่มาดูครับว่าตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนมันก็จะมี TRUENAS Core นะครับ TRUENAS Command TRUENAS Scale นะครับ TRUENAS Scale ก็คือตัวที่ทำหน้าที่ที่ทำเป็น Hyperconverged ด้วยนะ TRUENAS Scale นะครับถ้าเป็น TRUENAS Enterprise ก็จะเน้น Mission Critical ทำ HA ต่างๆได้มีตั้งแต่ 2 node ขึ้นไปนะครับ Storage ทำ Reliability กันได้ข้างในมี Virtualization มีอะไรเหมือนกันกับระบบ ซึ่งจริงๆ มันก็คือระบบเดียวกันนะ ถ้าจะว่าไปนะครับเพราะเป็น distributed storage แหละคือถ้ามีหลายๆ node 1 node 2 node 3 node เหมือนมีบล็อกพวกนี้1 node 2 node 3 node ซึ่งเขาก็แบ่งคลาสแบ่งซีรีส์นะครับ ถ้าเราจะดีไซน์เซิร์ฟเวอร์เองสำหรับ TRUENAS เองอะเราก็เลียนแบบสเปคพวกนี้ได้ เอาเซิร์ฟเวอร์มาเลียนแบบสเปคพวกนี้ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าองค์กรไหน 1 เรื่อง capacity 2 เรื่องความต้องการในแง่ของ storage IOPS storage latency storage capacity นะครับ องค์กรไหนมีความต้องการอะไรยังไงบ้าง ก็คงต้องดูเรื่อง sizing เรื่อง requirement ต่างๆ ของต้นทางของแอปพลิเคชันที่ใช้มันนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าคุณจะใช้ TRUENAS คุณซื้อ TRUENAS เองเนี่ย น่าจะดาวน์โหลดได้นะครับ แต่ว่าในแง่ของตรงนี้นะครับ TRUENAS Enterprise นะ TRUENAS Enterprise ตรงนี้น่าจะดาวน์โหลดได้หลังจากที่มีการ buy ไปแล้วนะครับ และนะครับเนี่ยก็คือเขาให้ get code และ TRUENAS Enterprise นะครับ แต่ก่อนมี TRUENAS Scale ตอนนี้ไม่มี TRUENAS Scale ให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับ กลับมาหน้านี้ก่อนนะ กลับมาหน้านี้ก่อนนะครับ เห็นชัดเจนว่านะครับ TRUENAS เองมุ่งไปสู่การพัฒนา Appliance ของตัวเอง Storage Appliance ของตัวเองนะครับ แต่ก็ยังมี Opensource อยู่ เพราะ Open Source Community ทำให้เขาเจริญเติบโตนะครับ มีลูกค้าได้ทดลองใช้งานผลิตภัณฑ์เขานะครับ แต่ถ้าในแง่ของการใช้งานให้ซีเรียสเขาก็มีซีรีส์หลากหลาย ตรงตามกลุ่ม ตรงตามการประมวลผลใช้งานเขาก็แบ่งเห็นไหมครับเนี่ย mini series นะครับสำหรับ Lab Small Office SMB Application นะครับ เนี่ยพวกนี้เห็นไหม M ก็คือ all flash เลยนะ all hybrid enterprise performance R คือ single controller ก็เหมือน storage NAS ทั่วๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Synology หรือ QNAP หรือแบรนด์อื่น ถ้าเป็น Enterprise Grade NAS ก็มีแบบนี้แหละ คุณจะมี controller เดียว 2 controller คุณจะมีดิส2468 นะครับ 16 12 อะไรก็ว่านไปมีเหมือนกันนะครับ ทีนี้ ตรงนี้กับการที่จะใช้งานนะครับ เราก็มา survey นิดหนึ่งเขาก็จะพูดถึงฟีเจอร์อะไรต่างๆของระบบเขาเยอะแยะมากมายนะครับ หน้าแรกก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ที่พี่จะสื่อสารก็คือว่า อ้าว เดิมทีพวกเราใช้อะไรล่ะ เราใช้ของฟรี ของฟรีอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ฮะ นี่ครับ TRUENAS อยู่ตรงไหนครับพี่รัก อยู่ตรงนี้ฮะ เปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับ ความเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนชื่อเป็นนะครับ Download TRUENAS Community Edition Test Drive TRUENAS in your environment นี่ไงเขาฉลาดเขาให้เราลองก่อนนะครับ แล้วเราก็เข้ามานะครับ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยนี่ครับ เราก็ดาวน์โหลด TRUENAS จากหน้าจอนี้นะครับนะ Enjoy world's most deployed storage software นะครับ อันนี้นะเขาน่าจะ embedded นะครับ Functools นะครับ Docker Composer นะครับ RAID Z Expansion เนี่ยเขามีตัวนี้ขึ้นมา พี่รักยังไม่ลองนะ ถ้าลองเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ Enhanced Data Migration นะครับ Module NVIDIA Driver เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นส่วนของ Docker นะครับ อันนี้ก็คือ Storage คือ TRUENAS ลงไปเสร็จปุ๊บ มันสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมา on top มัน พวกเรารู้อยู่แล้วนะครับ แต่ TRUENAS Next Generation Unified Storage and App เขา define ตัวเองว่าเขาเป็น Next Generation Unified Storage เป็น Storage ที่ทำหน้าที่ได้อย่างหลากหลายนะครับทำหน้าที่ได้อย่างหลากหลาย ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราโหลดแอปพลิเคชันมาลงด้วยแหละนะครับ แต่ในแง่ของการทำ storage เองเนี่ยเขาเองเนี่ยไม่ใช่บล็อกเดียว stand alone แล้วจบแค่นั้นละ เขาจะเน้น 1บล็อก 2บล็อก 3บล็อกเป็นคลัสเตอร์เลย เป็นฟาร์มเลยนะครับ แล้วระบบพวกนี้เป็น ecosystem เดียวกัน เวลาคุณทำคุณสามารถ scale out storage ได้เลย มันก็ไม่ต่างจากที่พวกเราใช้ HCI อะไรพวกนี้หรอกนะครับ ไม่ได้ต่างจากพวกเราใช้ Proxmox อะไรหรอก จริง ๆ มันก็ทำได้นะครับ ในโลกนี้มันมี solution ที่มัน overlap กันแบบนี้แหละ เพียงแค่ว่านะครับ reliability หรือ trusted ในแง่ของ solution พวกนี้ลูกค้าหรือคนใช้งานเขาได้ลองใช้แล้วก็เขายินยอมหรือเขายอมรับมันหรือเปล่า ไม่งั้นถ้าไม่ยอมรับมันก็ไม่ได้ แต่เนี่ยก็คือก็คงมีคนยอมรับเขาเยอะขึ้นนะครับ แต่พี่รักเองก็ยังคงใช้ในมุมที่ไม่ได้กว้างก็คือใช้เป็น NAS อยู่ นะครับ ในอนาคตเราอาจจะลองดูก็ได้ว่าเออพอใช้เป็นเหมือนกับที่พี่เคยคุยเรื่องSynology Storage ก็เอามาทำเป็น Hypervisor Node ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คง flexible กว่าด้วยซ้ำนะ เพราะมันสามารถเอามา deploy บนเซิร์ฟเวอร์ ถ้าเซิร์ฟเวอร์นั้นทรัพยากรเยอะ มันก็ทำเป็น Hypervisor Node ได้เลยนะครับ ดีกับผู้บริโภคนะครับ บอกว่า flexible reliable storage แน่นอนมีคนใช้เขามีคนใช้งานแล้วก็อย่างเราเองก็มีประสบการณ์ในการใช้ มันจะให้มันล่มนี่มันยากยกเว้นไฟดับ Robust Docker App เขาก็จะเน้นว่าเออมันมีการใช้พวก Docker มากขึ้นนะครับ Microservice เยอะขึ้นก็มีเรื่อง Docker เข้ามา KVM VM Support ก็แน่นอนว่าไอ้คำว่า KVM VM Support เนี่ยนะครับไปดูเถอะ NAS ทุกยี่ห้อทำได้หมดเลยนะครับยุคนี้มันไม่มีความต่าง แต่เพียงแค่ว่าใครจะมาจับ solution ใครจะเป็นคนทำ roadmap ของซอฟต์แวร์ solution ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ ใครก็ตามทำได้อย่างต่อเนื่อง และได้รับความนิยมก็ยังอยู่ในตลาดได้ ยังอยู่ในตลาดได้ ผู้บริโภคอย่างพวกเราก็จะ trust และก็เลือกมาใช้งานนะครับ ทีนี้เอาเรามาดูที่นำมาดาวน์โหลดนะครับ คลิกดาวน์โหลดนะครับ เราจะได้เห็นว่าโอเค มันจะเข้ามานะครับ มันจะไม่ได้ชื่อว่านะครับ TRUENAS นะครับ Core อีกต่อไปแล้ว มันจะไม่ใช่ TRUENAS Core อีกต่อไปแล้ว มันจะเป็นนะครับ TRUENAS Community Edition นะครับ แล้วเขาบอกว่านะครับ แต่ก่อนเนี่ยนะครับ TRUENAS ที่เป็น TRUENAS Core เนี่ย มันมาจาก FreeNAS เดิม มันเป็น operating system ที่ built in อยู่บน ถ้าจะไม่ผิดเหมือน Ubuntu นะครับนะ Ubuntu Debian ไม่ใช่ Ubuntu อยู่บน Debian นะครับ อยู่บน Debian แต่ตอนนี้เนี่ย ไอตัว TRUENAS ที่มันเป็นตัวฟรีไม่มีแล้วนะครับ ถูกเปิดไปแล้ว ไม่มีแล้วนะ TRUENAS Community Edition ก็คือ TRUENAS Version Scale เห็นไหมครับ Scale ก็สรุปว่า TRUENAS สมัยก่อนที่มี TRUENAS Core ตอนนี้ TRUENAS Core ไม่มีละ ถูก phase out ไปแล้ว และ TRUENAS ที่เป็น Community Edition ที่เขา select มาก็คือ TRUENAS Scale เดิมที่เราเคยใช้งาน เนี่ย ที่เราเคยใช้งานนะครับนะถ้าคุณอยากดูว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ ลงรายละเอียดคุณก็เข้าไปอ่านได้นะ มันก็ไม่ได้อ่านยากหรอกภาษาอังกฤษในสินค้าไอทีเนี่ยครับเขาก็จะมีคุยให้ฟังเนี่ยนะมีอะไรบ้างนะผมกลับไปกลับไปกลับไป เพราะเราจะโฟกัสตรงนี้ก่อนนะครับ TRUENAS Scale นะครับ เราใช้ Dual Core 64 บิต 8 RAM 8 กิก recommend ที่ 16 กิกได้ แต่ถ้าคุณเอาไปทำหน้าที่อย่างอื่น คุณก็ควรจะเพิ่มแรมมันด้วยนะครับ 16 กิก SSD boot คุณควรจะเอาตัว boot เป็น SSD สมัยนี้เขาก็ต้อง boot SSD มันถึงจะเร็วเนาะนะครับ เป็นต้นนะครับ นอกนั้นก็มีเรื่อง port network ถ้าคุณมี 10 gig ยิ่งดีนะครับ hardware RAID ไม่ต้องการนะครับ ดังนั้นเซิร์ฟเวอร์ที่คุณเอามาใช้ทำTRUENAS คุณสามารถปิดโหมด RAID ได้เลยนะครับ กลายเป็นHBA mode ได้เลยนะครับ จะได้ประโยชน์เต็มที่นะครับ เนี่ย full hardware requirement คลิกดูได้นะ นะครับเนี่ยดูได้นะครับ มีข้อมูลดีไซน์ต่างๆนานาเพียบ ซึ่งเราจะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ จะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ คุณจะกรอกอีเมลดาวน์โหลด หรือคุณจะผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็มีคนใช้งานแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันอะไรวะนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน25 แล้วครับพวกเรานะครับ current stable version นะครับเวอร์ชัน25 แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้มันคือ upgrade from นี่ไง พอเป็น TRUENAS เนี่ย ถ้าเป็นเดิมทีเราใช้ TRUENAS Core เนี่ย มันคือเวอร์ชัน13.0 อัปเดต 6.7 นะครับ หรือ Scale เวอร์ชัน24 นะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราต้องใช้ Scale ใช่ไหมครับ แต่ Scale คือเวอร์ชัน TRUENAS 25.04.0 นั่นเองนะครับ อันนี้คือของเก่านะ Legacy นะครับ ซึ่งเป็น TRUENAS ที่มันอยู่บน Debian อยู่นะครับ น่าจะ Operating System และการจัดการมันเปลี่ยนไปในภายใต้เจ้า TRUENAS ที่เป็น Scale ในเวอร์ชัน25 จุดกว่า ก็คงเป็นจุดตันของระบบเดิม และก้าวเข้าสู่ระบบใหม่นะครับ ผมเห็นด้วยนะ ผมเห็นด้วยนะครับ มันมีรายละเอียดนะครับว่าของเดิมของใหม่มันต่างอะไรกับอะไรยังไง แต่มันเสียเวลาเพราะตอนนี้เราไม่ไปสนใจว่าของใหม่ของเก่ามันเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงยังไงนะเราสนใจที่เวอร์ชันที่เป็น TRUENAS เวอร์ชัน25 และ 25 จะเป็น TRUENAS Scale ดีกว่านะครับ ซึ่งพี่รักก็จะดาวน์โหลดเวอร์ชันนี้นะครับ ขนาดเยอะเหมือนกันนะ กี่กิกไม่รู้นะครับก็โอ้เยอะนะไม่เยอะไม่เยอะ 1.8 1.8 กิกเองนะครับ จะดาวน์โหลดแล้วก็ไปติดตั้งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมีอัปเดตความคืบหน้าอย่างไรตอนทำแลบทำคลิปนะครับ จะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยตั้งใจที่จะมาอัปเดตให้พวกเราฟังในฐานะคนที่ใช้ TRUENAS แล้วก็เป็นสาวก TRUENAS อยู่ด้วยนะครับ ก็สรุปว่าตอนนี้นะครับ TRUENAS Community Edition ก็คือ TRUENAS Scale นั่นเองนะครับ แน่นอนว่ารองรับงานของพวกเราได้อยู่แล้ว แต่ก็ขึ้นอยู่กับ Server System Hardware Design ที่เราเอาไปใช้งานนะครับ จะ performance ดีอะไรยังไงต่างๆ ก็อยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ การ setup next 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 แล้วจบนะครับ จริงๆเนี่ยมันมีลีลาท่วงท่าในการที่จะนำไปใช้อยู่อย่างพี่รักเองเนี่ยดาวน์โหลดไปเนี่ยในเวลาการดีไซน์แล้วก็ต้องดูดีไซน์ว่าเออหนึ่งการบูตเป็นยังไงต้องอยู่ดิสคู่ไหน storage ล่ะอยู่ยังไงจำเป็นจะต้องมี SSD caching หรือไม่ก็ต้องคำนึงถึง เพราะดูนะครับ memory ของเซิร์ฟเวอร์ควรจะเป็นเท่าไหร่ เพราะมันมีความสัมพันธ์กับความเร็วนะครับ storage latency ต่างๆ พวกนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดาวน์โหลดเสร็จนะครับ จริงๆนะพี่ดาวน์โหลดเข้ามาตรงนี้ก็ด้วยเหตุที่ว่ากำลังทำคอร์สของ Proxmox อยู่ที่เป็น Membership นะครับ และพี่จะต้องเอา Storage เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็น NAS เนี่ยไปให้นะครับเจ้าตัว Proxmox เพื่อที่จะให้ Proxmox นั่นเนี่ยใช้เครื่องมือ Backup ของ Proxmox ที่ติดมาด้วยเนี่ย Backup ลงตรงนั้น เป็นหนึ่งในเนื้อหาที่สอนใน Membership ที่เกี่ยวกับ Installation and Administration เจ้าตัว Proxmox นะครับ ใครสนใจอยากเรียนไปเรียนในการสมัคร Membership ได้เลย เริ่มต้นที่เดือนละ 50 บาทนะครับ ใครอยากจะเป็น VVP 750 บาทก็ได้ หรือสาวกที่ 150 บาทต่อเดือนก็ได้พี่ขอบคุณทุกคนนั่นแหละนะครับ โอเคนะคลิปนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อมาอัปเดตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตอนที่พี่ set up พี่จะทำคลิปด้วย จะได้ประโยชน์ไป 2 ทาง เพราะว่าสุดท้ายจะเตรียม storage ตรงนี้ไว้สำหรับเป็น storage ของ Proxmox ใช่ไหม เราก็จะได้คลิป 2 เด้งด้วยนะครับ ได้ความรู้ไปด้วยกัน เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ